สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik จะมา สอนวิธีการนำเงินนะคะเข้าไปยังเว็บ Kucoin นะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่สนใจอยากจะ ส่งเงินไปนะคะเทรด หรือว่าให้บอทเทรดนะคะในเว็บ Kucoin นะคะ วันนี้เนี่ย Puk Pik ก็เลยจะมาสาธิตเนาะวิธีการที่เราจะนำเงินไทยนะคะ ไปซื้อเหรียญแล้วก็ส่งไปยัง Kucoin เนี่ยเราทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เว็บไซต์ที่เพื่อนๆต้องมีนะคะ ก็คือ Bitkub นะคะ ถ้าใครยังไม่มี Bitkub นะคะ ก็สามารถ เปิดบัญชีแล้วก็ทำการฝากเงินได้เลยนะคะ ส่วนบัญชีวิธีการฝากเงินไทยเข้ามายัง Bitkub เนี่ย Puk Pik ทำวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ลองไป search ดูนะคะ ว่าวิธีการฝากเงินเข้า Bitkub เนี่ยมันมีวิธีการยังไงนะคะ แล้วก็หรือใครไม่ชอบที่จะใช้บัญชี Bitkub แต่ว่ามีบัญชีของ Binance Zipmex หรือว่า Exchange อื่นๆนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถ ทำตามได้เลยเนาะ เพราะว่าหลักการการส่งเหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าความยากก็คือเราจะใช้เหรียญไหนส่งไปนะคะ ซึ่งการที่เรามาเลือกเหรียญตรงนี้ก็คือมันจะมีผลตรงในเรื่องของค่าธรรมเนียมการส่งนั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆในส่วนของตัว Kucoin นะคะ Kucoin เองเนี่ยก็มี เขาเรียกว่าเหรียญนะคะให้เราเทรดหลากหลายมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของตัว global เลยนะคะ ก็จะมีเหรียญมากกว่า Exchange ไทยนะคะ แล้วก็เหรียญที่ Puk Pik ชอบใช้มากที่สุดนะคะ ในการส่งเหรียญจากเว็บไทยมาเว็บ Kucoin เพื่อ ไปทำการเทรดบอทนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ ZIL นะคะ วิธีการเนาะเวลาเราจะทำการฝากอันดับแรกนะคะ เพื่อนๆยังไม่มี Kucoin นะคะ ก็ทำการสมัครเปิดบัญชีกับ Kucoin ก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกตรงคำว่า Asset ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่คำว่า Trading Account หรือว่า Main Account ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ รวบรวม เขาเรียกว่ารวบรวมเงินทุนของเรานะคะ เราจะสามารถทำการฝากหรือว่าการถอนในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ Puk Pik ก็จะใช้วิธีการโอนเหรียญ ZIL มานะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่สะดวกเหรียญ ZIL นะคะ เพื่อนๆจะส่งเป็น BTC Ethereum Litecoin หรือเหรียญ USDT มาก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นปัญหาเนาะ แต่ว่าอย่างตัวเนี้ยที่ Puk Pik เลือกนะคะเพราะว่า1เนี่ยค่าธรรมเนียมมันค่อนข้างถูกนะคะ กับ2ก็คือเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะไวนะคะ ในการที่เราส่งเหรียญเข้ามานะคะ ก็ Puk Pik ก็มาเลือกเหรียญนะคะ แล้วก็ กดที่คำว่า deposit เสร็จแล้วนะคะ เขาก็ให้เรานะคะอ่านเงื่อนไขนะคะแล้วก็กด understand นะคะแล้วก็กด continue หลังจากนั้นนะคะก็จะแสดง wallet address ของ ZIL มานะคะแล้วก็ทำการ copy เสร็จแล้วเนี่ยก่อนอื่นนะคะที่ Bitkub เองเนี่ย Puk Pik ยังไม่มีเหรียญ ZIL เลยนะคะ ZIL ตรงนี้ balance ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะคะเราต้องทำยังไงนะคะเราก็ต้องไปเทรดนั่นเองเนาะเพราะว่าวิดีโอคลิปที่แล้วนะ Puk Pik ฝากเงินเข้ามาแล้วตอนนี้มีเงินอยู่ใน balance อยู่ที่ 16,000 บาทนะคะหลังจากนั้นเนี่ย Puk Pik ก็ไปที่ตลาดซื้อขาย นะคะ แล้วไปเลือกตัวเหรียญ ZIL นะคะอันนี้ก็คือแบบสอนเทรดไปในตัวเลยนะคะก็คือค้นหาคำว่าเหรียญ ZIL นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะส่งเป็น Litecoin เพื่อนๆก็พิมพ์ LTC นะคะแล้วก็ไปทำการซื้อได้เลยเนาะก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เงินใน balance ของเรามีเท่าไหร่นะคะตอนนี้เหรียญ ZIL ไทยบาทอยู่ที่ประมาณ 3.74 บาทนั่นเองนะคะ Puk Pik ต้องการซื้อเท่าไหร่นะคะ Puk Pik ใส่จำนวนเงินเนาะสมมุติว่า Puk Pik อยากจะซื้อแค่500 บาทก็แล้วกันเนาะก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นการ test เนาะเพราะว่า Puk Pik ก็แค่ส่งไปเฉยๆเพราะว่าเงินในบัญชีของ Kucoin Puk Pik ก็มีเยอะอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนนี้ก็มาทำเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะใส่จำนวน500 บาทนะคะแล้วก็เลือกราคาเนาะ Puk Pik ก็จะซื้อในราคาตลาดเลยนะคะ ไปที่ Market Order ดีกว่าก็ซื้อที่ราคาตลาดเลยนะคะแล้วก็กดตรง500บาทอันนี้ ก่อนที่แบบ จะไปดูเนาะคือ Market ตลาดเนี่ยเราจะซื้อได้นะในราคาตลาดก็คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3.750 นะคะแต่ว่าในส่วนของ Limit Order เนี่ยเราสามารถมาตั้งค่าเนาะว่าอยากได้ที่ราคาจาก 3.7412 หรือราคา 3.750 ตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราซื้อที่ราคาตลาดเราก็จะได้ราคาเลยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อ limit ไว้นะคะก็อาจจะต้องรอนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าไม่อยากรอก็คือไปที่ Market Order เลยนะคะแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการอยากจะซื้อนะ Puk Pik อยากซื้อ500 บาท นะคะเสร็จแล้ว Puk Pik ก็กดซื้อ ตอนนี้เหรียญ ZIL นะคะจากเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นศูนย์นะคะก็มาอยู่ที่ balance ของ Puk Pik แล้วนะคะก็คือ133 ZIL นะคะแล้วทำยังไงต่อนะคะเราก็ขึ้นไปด้านบน แล้วไปที่กระเป๋าเงินแล้วก็เลือกเงินของฉัน หลังจากนั้นนะคะเราก็พิมพ์เหรียญคำว่า ZIL เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเนาะว่าตอนนี้เนี่ย balance ของเรามีที่133 ZIL นะคะ ก็กดที่คำว่าถอนเหรียญ ถอนเหรียญแล้วยังไงต่อนะคะ ก็คือ เรานะคะ ก็มาดูเนาะอันดับแรกก็คือเราต้องไปนำ address ของ ZIL มาก่อนนะคะ ก็คือเว็บไซต์ต้นทางที่เราจะส่งไป ตอนนี้เราจะส่งไปที่ Kucoin นะคะ เราก็มา Copy หรือว่าเพื่อนๆจะ ส่งไปที่ Binance นะคะ เพื่อนๆก็ไป Copy address นะคะ จาก Binance เข้ามาเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น Kucoin นะคะ ก็ทำไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาวาง แล้วก็เช็คดูหน่อย นะคะ แล้วนะคะ เขาก็บอกว่าจำนวนล่ะอยากจะถอนเท่าไหร่นะคะ Puk Pik อยากจะถอนทั้งหมดเลยนะคะ มีค่าธรรมเนียมนะคะอยู่ที่ 0.4 ZIL เท่านั้นนะคะ ก็คือตอนนี้ 1 ZIL เนี่ยที่เราไปดูเมื่อกี้นะประมาณ 3.3.75 บาท เอาประมาณ 4 บาทก็แล้วกันเนาะตีแบบเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ 1 ZIL เท่ากับ 4 บาท แต่อันนี้ Puk Pik ส่งค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.45 ง่ายๆเลยก็ตีประมาณแบบ 2 บาทเท่านั้นนะคะในการส่งเหรียญนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเราวาง address เรียบร้อยใส่จำนวนที่เราต้องการถอนเรียบร้อยแล้วเราเสียค่าธรรมเนียมอะไรเนาะ ค่าธรรมเนียมตรงนี้ 0.2 เท่านั้นนะคะ ก็คือประมาณ 1 บาท ตีตัวเลขกลมๆนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับเหรียญเท่านี้นะ โอเคไหมโอเค เสร็จแล้วก็กดถอน เสร็จแล้วนะคะ Puk Pik ก็ มาใส่ ในส่วนของรหัสนะคะ Google Authent ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะเช็คก่อน เอารหัสมาใส่ ของ Bitkub นะคะ เสร็จแล้ว Puk Pik ก็กด ตกลง แล้วก็ให้เราไปทำการยืนยันอีเมลนะคะ Puk Pik ก็จะไปยืนยันอีเมล นะคะ เข้าที่โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ กดยืนยัน ตอนนี้เนี่ยพอ Puk Pik กดยืนยันเรียบร้อยนะคะ มันก็มีระบบเนาะระบบก็แจ้งว่ามีรายการอัปเดตนะคะ ก็คือ เราก็ส่งไปที่ KuCoin แล้วนะคะ กลับมาที่ KuCoin นะคะ แล้วก็มาที่ Asset Main Account นะคะ แล้วก็เลือกตัว ZIL ขึ้นมา ZIL ตรงนี้นะคะ ดูในส่วนของ transaction ตอนนี้นะคะ deposit history นะคะ ตอนนี้ยังไม่มานะคะรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ ตึ๊ดตึ๊ด หลังจากนั้นนะคะเราลองมากด refresh ดูนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะโชว์เลยว่าตอนนี้เนี่ย เรามีเหรียญนะคะ ZIL เนี่ยเข้ามาใน transaction ของเราแล้วอยู่ที่ 133 นะคะ ไปที่ asset เนาะ ที่ main account นะคะแล้วก็พิมพ์ ZIL ตอนนี้นะคะก็อยู่ในระหว่างการที่ confirm block นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเหรียญของเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปเทรดเป็นเขาเรียกว่า เป็น USDT นะคะ หรือว่าเหรียญอื่นๆที่เราต้องการได้เลยเนาะวิธีการฝากเงินเนาะเข้า KuCoin ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญ ZIL เท่านั้นนะคะเพื่อนอย่าลืมเนาะเราสามารถ send เหรียญไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Litecoin หรือว่าเหรียญอื่นๆนะคะ แต่ข้อแตกต่างก็คือ ค่าธรรมเนียมเท่านั้นเนาะถ้าสมมติว่าเราเลือกเหรียญ ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำเนี่ยเราก็จะประหยัดต้นทุนในการที่ เขาเรียกว่าในการที่ transfer จาก account หนึ่งมา account หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้สนเนาะเราต้องการแบบ USDT ส่งมาเลย อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็ลองไปทำกันดูเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้วิธีการฝากเงินจาก Bitkub เข้า KuCoin นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ Exchange อื่นนะคะ ฝากเข้า KuCoin ก็หลักการเดียวกันเนาะก็ลองใครทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ